พี่ไทยเร็วสิมา โอ๊ย ได้ยัง
ฝากจัดการด้วย
โอเค เฮ้ยมีรถมาแล้ว โอ๊ยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยโอ๊ยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยโอ๊ยช่วยด้วยโอ๊ย ช่วยด้วยโอ๊ยช่วยฉันด้วยค่ะคุณคะ ฉันปวดท้องคุณคุณพาฉันไปส่งโรงพยาบาลหน่อยได้ไหมคะโอ๊ย
เออเอาไงดีคะพอดีว่าฉันมีงานด่วนที่ต้องไปทำอะค่ะ ถ้างั้นเอาแบบนี้ไหมคะ คุณเอาเงินนี่ไปเรียกรถก่อนนะคะ
โอ๊ย ขอบคุณนะคะ
ขอโทษนะคะที่ไม่ได้ไปส่งอะ นี่แกกล้าหลอกฉันงั้นเหรอ นี่แกคิดจะหลอกเอาเงินฉันไปใช่ไหม
แล้วใครบอกให้แกโง่แล้วมาเชื่อฉันล่ะ
มานี่เลยนะฉันจะพาแกไปส่งตำรวจมานี่ช่วยฉันไปด้วยไปฉันไม่ไป
นี่นี่นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย พิมพ์
หอ นี่คงเป็นแผนของพวกพี่ใช่ไหม
นี่แกพูดอะไรของแกเนี่ยฉันไม่เห็นเข้าใจเลย
เนี่ยไม่ต้องมาทำเป็นไม่รู้เรื่องเลยนะ
พี่ไทยผู้หญิงคนนี้อ่ะมันจะส่งฉันไปหาตำรวจอ่ะ
เฮ้ยนี่พิมพ์แกจะบ้าเหรอแกจะพาเมียฉันไปโรงพักทำไมเนี่ยฮะ
คนหลอกลวงอย่างพวกพี่อะไปโรงพักมันก็ถูกแล้วนี่ ก็ได้ฉันจะไม่เอาเรื่องก็ได้ว่าฉันจะมีทางเลือกให้สองทางคือหนึ่งคืนเงินนั่นมาให้ฉันกับสองไปโรงพักกับฉัน
พี่ไทย น้องสาวของพี่นี่มันปากเก่งจริงเลยนะ
นี่ ถึงยังไงแกก็เป็นน้องสาวต่างพ่อนะแต่ฉันไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่อะ เอางี้ถ้าแกยอมให้เงินฉันนะฉันจะไม่ยุ่งกับแกเลยโอเคไหม
เนี่ยไม่ต้องมาพูดเรื่องพี่น้องกับฉันเลยนะ แกมันก็แค่คนอกตัญญูอ่ะฉันไม่มีพี่น้องแบบแก
นี่ ปากเก่งนักนะ นี่แกสั่งสอนฉันเหรอ อ๋อนี่แกจะบอกว่าพ่อของแกเนี่ยเก่งกว่าพ่อของฉันงั้นเหรอ ได้ ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกพ่อแกแล้วให้พ่อแกเนี่ยจ่ายเงินให้ฉัน นี่ไปขึ้นรถมานี่ ไปไปขึ้นไป
ไปพี่ไทย โอ้โห นี่สินะ บ้านของน้องสาวที่พี่ไทยพูดถึงอ่ะแกคงใช้ชีวิตสุขสบายร่ำรวยปล่อยให้พี่ชายของแกเนี่ยต้องลำบากเห็นแก่ตัวที่สุด
นี่พี่พูดอะไรของพี่เนี่ยใครทำอะไรก็ต้องได้ผลลัพธ์แบบนั้นสิ
นี่แกเห็นพี่ชายของแกเนี่ยลำบากขนาดเนี้ยไม่ละอายใจบ้างเหรอพี่ไทยถ้าฉันเป็นพี่นะฉันจะย้ายมาอยู่ที่นี่อ่ะฉันเบื่อบ้านเก่าๆซบๆแบบนั้นจะแย่แล้ว
ใครจะไปคิดล่ะเกิดจากแม่คนเดียวกัน แต่ทำไมเป็นแกเนี่ยที่ต้องสบายอยู่คนเดียวส่วนฉันเนี่ยลำบากอยู่ตลอดเลย
พี่ลำบากแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันเกี่ยวอะไรกับแม่ด้วยชีวิตตัวเองก็ต้องสร้างเองสิ
นี่ อย่าคิดว่ามีเงินแล้วจะพูดอะไรก็ได้นะ นี่ ฉันอยากได้อะไรฉันก็ต้องได้แกเข้าใจไหม
ถ้าพี่อยากได้อะไรพี่ก็ต้องหาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองแล้วก็เลิกหลอกลวงคนอื่นเขาได้ละ ถ้าไม่มีอะไรอ่ะขอตัวก่อนนะฉันมีธุระ
เดี๋ยว
โอ๊ย
นี่ เท่าที่ฉันฟังแกเนี่ยแกก็คงจะมีเงินมากเลยสินะพี่ไทยพี่เห็นไหมเราจนขนาดเนี้ยมันยังดูถูกเราเลยนับประสาอะไรกับคนอื่นล่ะ
พี่พูดอะไรของพี่เนี่ย
ฉันก็แค่พูดความจริง
ปล่อยฉันนะปล่อยโอ๊ย
นี่ อยู่ตรงนี้แหละ แกฟังฉันนะ ตอนเนี้ย ฉันจะเอาทุกอย่างที่เป็นของแกมาเป็นของฉันแกเข้าใจไหมเออ
พี่ไนท์หมายความว่า เราจะได้ย้ายอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ
ก็ต้องแบบนั้นสิจ๊ะ
เออคุณครับคุณครับ คุณ คือว่าผมขอถามอะไรอย่างได้ไหมครับ คือว่าคุณพิมพ์ที่เป็นเจ้าของบ้านหลังเนี้ยเขาหายไปไหนครับคือผมไม่เห็นหน้าเขาเลยอ่ะ
ถามทำไม คุณมายุ่งเรื่องของชาวบ้านทำไม
คือว่าผมเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างหลังบ้านคุณพิมพ์นะครับคือว่าช่วงนี้ผมเห็นหน้าคุณพิมพ์เลยอ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างผมว่าจะโทรหาตำรวจนะครับคุณพอจะรู้ไหมครับ
เออ ฉันเป็น พี่สะใภ้ของพิมพ์อะพิมพ์เขาไปทำงานต่างจังหวัดหลายวันอะก็เลยฝากฉันให้มาดูแลบ้านให้ฉันว่าคุณอะอย่ามายุ่งวุ่นวายเรื่องของชาวบ้านเลยไม่งั้นฉันเองนี่แหละจะเป็นคนแจ้งตำรวจกลับบ้านไม่ได้แล้ว
เออครับ
เอ๊ะ แกไปทำอะไรมาฮะแกจะแจ้งตำรวจมาจับพวกฉันใช่ไหมเก่งจังเลยนะนี่ พี่ไทยพี่ไทย พี่ไทย
นี่ มีอะไรเนี่ยเรียกอยู่ได้
ก็น้องสาวของพี่เนี่ยมันคิดจะหนีอะสิ
หืม
โถ่เอ้ย มันจะทำอะไรก็ปล่อยมันทำไปเถอะ จะทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ไปได้ นี่หน้าที่ของเราเนี่ยก็อยู่บ้านนี้เงียบๆแล้วก็ใช้ชีวิตแบบมีความสุขก็พอแล้ว
นี่ พี่รู้ไหมว่ามันเนี่ยขอความช่วยเหลือจากไอ้เพื่อนบ้านถ้าไอ้เพื่อนบ้านคนนั้นเนี่ยมันฟ้องเราขึ้นมาเนี่ยเราจะทำยังไง
เอางี้ พี่ว่าเราไปหาของมีค่าแล้วก็หนีออกไปตอนนี้เลยดีไหม
ดีดีดีไป ว้าย ไม่มีอะไรเลยอะ เฮ้ย ในตู้มีหรือเปล่าวะ เฮ้ยไม่มีอะไรเลย ผ้าอะไรวะ เฮ้ย ตู้เซฟพี่ไทยฉันเจอตู้เซฟแล้ว เอ๊ะ แกบอกมาว่ารหัสตู้เซฟเนี่ยรหัสอะไร
โถ่เอ้ยนี่ ปากมันโดนมัดอยู่เนี่ยมันจะพูดได้ไงเรา
หยุดนะ หยุดด้วย หยุดหยุดนะ
เฮ้ย หยุดนะเว้ย
เฮ้ยคุณน็อตคุณน็อตคะคุณน็อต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 ช่วยฉันด้วยนะคะ
คุณพิมพ์ใจเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวผมช่วยคุณเอง
เฮ้ย
เฮ้ย นี่ นี่แกเป็นใครเนี่ย ยังมาขวางพวกเรานะ
พี่ไทยไอ้ผู้ชายคนนี้แหละเพื่อนบ้านที่ฉันบอกอ่ะ
นี่ไอ้น้องชาย ฉันจะบอกให้ฟังนะพีมเนี่ยมันเป็นน้องสาวต่างพ่อของฉัน ฉันจะทำอะไรในบ้านเนี่ย มันก็เรื่องของฉันไหม อย่ามายุ่งเรื่องครอบครัวนี้ใส่หัวไป
พี่ชายบ้าอะไรจับน้องสาวตัวเองมัดไว้แบบเนี้ยทำแบบเนี้ยไม่ต่างเลยจากการปล้นเลยนะมันผิดกฎหมายนะรู้ไหม
ปล้น นี่ ตั้งแต่ไหนแต่ไรเนี่ยฉันก็ปล้นแล้วก็ล่อลวงอยู่แล้ว เสียเวลามามากพอละ แนท ไปจับพิมพ์มา ส่วนไอ้มอนเนี่ยฉันจัดการเอง
เฮ้ยหยุดหยุดหยุด นี่แสดงว่าพวกแกสองคนน่ะยอมรับผิดแล้วใช่ไหม ฟังนี่
ตั้งแต่ไหนแต่ไรเนี่ยฉันก็ปล้นแล้วก็ล่อลวงอยู่แล้ว
พี่ไทยทำยังไงดีมันอัดเสียงพวกเราไปแล้วอะ
นี่ นี่แกอัดเสียงงั้นเหรอ
หนีเร็วๆ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
คุณน็อตคะ ขอบคุณคุณน็อตมากๆเลยนะคะที่ช่วยฉันไว้อะ
ไม่ต้องขอบคุณผมหรอกครับคุณพิมพ์ เราเป็นเพื่อนบ้านกันอยู่แล้วอ่ะมันเป็นเรื่องปกติที่ผมต้องช่วยเหลือคุณพิมพ์ คราวหน้าคราวหลังก็ระวังเนื้อระวังตัวด้วยนะครับ